เกือบหลับแต่กลับมาได้ฮุนไดฮิลสเตรทแซงชนะพิงค์สไปเดอร์ครองแชมป์ลีกเกาหลี วิภาวีสีทองสุดปังช่วยฮุนไดฮิลสเตรทแซงชนะพิงค์สไปเดอร์ผงาดแชมป์วอลเลย์บอลลีกเกาหลี วันที่ 1 เมษายน 2567 การแข่งขันโคโววีลีกเกาหลี 2023-24 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 3 ฮุนไดฮิลสเตรทต้นสังกัดของมดวิภาวีสีทองบุกไปเยือนพิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดยคิมยอน คยองซุปเปอร์สตาร์วงการลูกยางเกาหลีใต้ ทั้งนี้โคโววีลีกเกาหลี 2023-24 รอบชิงชนะเลิศจะแข่งกันแบบชนะ 3 ใน 5 ถ้าได้ทีมชนะแล้วไม่ต้องแข่งจนจบโดยฮุนไดฮิลสเตรทขึ้นนำก่อน 2-0 เกมถ้านัดนี้ฮุนไดเอาชนะได้ก็จะเป็นแชมป์ทันทีแต่ถ้าแพ้ก็ไปลุ้นกันต่อนัดหน้า ผลปรากฏว่าฮุนไดฮิลสเตรทเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเฉือนเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ไปได้ 3-2 เซต 22-25 25-17 23-25 25-23 และ 15-7 รวมชนะ 3-0 นัดไม่ต้องแข่งอีก 2 นัดที่เหลือ ส่งผลให้แชมป์ตกเป็นของฮุนไดฮิลสเตรทแชมป์รอบปกติส่วนพิงค์สไปเดอร์รับบทนางรอง 2 ปีซ้อน